ไม่เห็นผลเหรอ ยังไม่เห็นผลของการปฏิบัติเหรอ นี่แต่อุปทานว่าจะสึกอยู่อย่างนั้นหรือในใจอ่ะ ถ้าไปมีอุปทานอยู่อย่างนั้นการบวชมามันก็ไม่ได้ผลอะไรอ่ะ มันต้องวางทุกสิ่งทุกอย่าง กว่ามันจะได้ผลได้ ไม่ใช่จะเพ่งไปแต่อนาคตอยู่นั้น โลกอันนี้มันวุ่นวายเหลือเกินนี่ทำไมยังชอบ ไปหามันนะ เออไปทำงานเงินเดือน ไม่พอใช้ก็เป็นทุกข์ เพราะตัณหาเนี่ย ได้เงินเดือนมาแล้วอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากมี เมื่อคำนวณดูจำนวนเงินเดือนเจ้าของแล้วไม่พอกับความอยากเลย นั่นก็เป็นทุกข์แล้วบัดนี้ ทำไมไปชอบทุกข์นักทุกข์หนานี่วะ เราอยู่อย่างนี้ซะตัดความอยาก ประเภทเหล่านั้นออกไปแล้วมันแสนสบาย บิณฑบาตเลี้ยงชีพวันละมื้อละมื้อ มันก็ไม่เห็นสู้ผอมอะไรนี่ ก็ยังเป็นปกติอยู่ทุกคนอยู่อะ แล้วทำไมยังไม่ชอบ ความสุขความสบายความเป็นอิสระ มันก็อยู่ที่นักบวชนี่แหละ เจ้านายเขาก็ไม่เก็บภาษีอะไร ด้วย เขาก็ไม่ขอร้องให้ไปทำอะไรต่ออะไรช่วยเขาเลย นี่นะ เขายกเว้นให้ทุกอย่างเลย สำหรับภิกษุสามเณรนี่นะ ดังนั้นจึงว่าเรา มีชีวิตเป็นอยู่อย่างอิสระนะเป็นนักบวชนี่ แต่นั่นสิภายในจิตใจนู่นนะมันไม่ยอม มันตกเป็นทาสของตัณหา ตัณหามันจูงใจให้ มันปั่น ความรู้สึกว่าการบวชอยู่นี่ไม่สบาย ถ้าสึกออกไปแล้วได้ไปเที่ยวตามสบายกินตามสบายนอนตามสบายนั่น จะมีความสุขดีนี่ตัณหามัน กระชิบบอกอ่ะ อันนี้ หารู้ไหม ว่า ตนจะได้ความสบายอย่างนั้นต้องมีเงินนี่ มีเงินมากมากพอทีเดียว ถ้าเงินไม่มากพอแล้วก็อย่างว่านะ ไอ้ความประสงค์อย่างว่านั้นมันก็ผิดหวังไปนั่น เรียกว่าหาได้ไม่พอจ่ายกันแล้วกันแหละ เขามีรถคันงามๆขี่กับเขาก็อยากได้ อยากมี เป็นงั้นนี่ มีรถมาแล้ว เอ้าไม่มีเงินค่าน้ำมันก็เดือดร้อน เงินที่หามาได้เราจ่ายไปหลายทางแบบนี้นะ จ่ายทางโน้นบ้างทางนี้บ้างก็หมดไปแล้ว ก็พอดิ้นรนหากันอยู่งั้น โอ้ยพวกนี้เรามาตัดกิ่งไม้นี่ออกแล้ว แดดจะส่องแล้ว ไม่คำนึงดูบ้างเว้ย ก็ต้องการรักษากิ่งไม้ไว้ก็เพื่อบังแดดนี้ ไม่คิดกันบ้างนะเอาออกแต่แค่ มันปกหลังไอ้ คาศาลาเท่านี้ก็ได้แล้วนะ อันนี้เราไปซัดเอาออกก็ซะจนแปนจางปังมานี้ มันก็ นี่แหละเรื่องทำงานนี่มัน ถ้ามันขาดการวิจารณ์แล้วมันบกพร่องนะ ขาดความรอบคอบแล้วเราบกพร่องแน่นอนเลย มันเป็นอย่างนั้น ถึงอย่างไรก็ดี การบวชเข้ามาเนี่ยก็ยังหนุ่มยังแน่นนะ อดทนฝึกฝนตนไป นี่ให้ได้สติปัญญา ความรู้ความฉลาดให้ใจมัน ให้กิเลสหยาบหยาบตัณหาอันหยาบหยาบอันนั้นให้มันเบาบางไปจากจิตใจสักหน่อย ถ้าอยู่ไม่ได้จึงสึกไป มันก็ยังดีอยู่นะ สึกไปเมื่อได้รู้ศีลรู้ธรรม ได้พอสมควรแล้วอย่างนี้มันก็ไป สึกไปมันก็ทำความดีได้ มันก็ไม่ไปทำความชั่ว นั่นเอง บางคนพอสึกไปแล้วก็ไปดวลเหล้าเอาซะ เมาแปะอยู่งั้น นี่แหละมัน ไม่มีความหมายอะไรในการบวชมา อย่างน้อยก็สักสามพรรษาหรือว่าห้าพรรษาอย่างนี้นะ พอได้รู้หน้ารู้หลัง รู้ผิดรู้ถูก ไปได้ แล้วอยู่ไม่ได้จริงๆก็จึงสึกออกไปมันก็ยังชั่วหน่อยนะ อืม พอที่จะตั้งตัวได้ พอที่จะประคองชีวิตของตนให้ เป็นไปตามทำนองครองธรรมได้ จะไม่เหลวไหลเกินไป ใครมาบวชนี่เราก็แสดงโทษของ เสพติดให้โทษต่างๆให้ฟังจนว่าไม่รู้ว่าจะแสดงยังไงนะ เออป่านนั้นมันยังไม่เห็นโทษนี่ นั่นนะ สึกออกไปแล้วยังไป ล่ำมนาของหมู่นั่นอยู่ แสดงว่ามันหนาเอาจริงๆนะ จิตปล่อยให้สะสมกิเลสให้หนาแน่นขึ้นในใจจริงๆนะ พวกแม่ชีเป็นยังไงล่ะ หือ ไม่มีเรื่องยุ่งยากอะไรเหรอ อืม เอาเนอะพยายามประคับประคองกันไปให้มันได้ตลอดรอดฟัง เทศให้ฟังอยู่เกือบทุกวันทุกวัน มันก็สมควรที่จะเข้าใจธรรมะได้แล้วนะ ก็พูดให้ฟังอยู่แล้ว ในพุทธศาสนานี่ มุ่งสันติสุขเป็นที่ตั้งนี่นะ ให้พากันเข้าใจ สันติสุขแปลว่าสุขเกิดจากความสงบ นี่ อันความสงบในที่นี้มันต้องสงบพร้อมทั้งไตรทวารนะ นั่นนะ สงบกายสงบวาจาจากบาปอกุศลต่างๆ สงบใจจากอกุศลเหมือนกัน ความมุ่งหวังของการปฏิบัติตามแนวทางของพุทธศาสนาเนี่ยมันมีอย่างนี้นะ ผลที่มุ่งหวังจริงๆนะ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะ นั่นแหละเราผู้ เป็นนักบวชเนี่ย มันต้อง ปฏิบัติตรงไปเลยนะไม่ต้องมีอ้อมค้อมนะ นั่นแหละ อันสำหรับเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนั่นนะ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาของใครของเรา เพราะมันมีเหตุจูงใจให้ทำผิดจากศีลจากธรรมมีเยอะแยะ ผู้ครองเรือนนี่นะมันเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่ส่วนที่เป็นนักบวชนี่ อันการที่จะไปทำบาปทำชั่วด้วยการทำมาหาเลี้ยงชีพมันไม่มีนี่ แล้วอย่างนี้นะจะไปเดือดร้อนเรื่องอะไรอ่ะอัน เพราะฉะนั้นต้องพากันพิจารณาให้ดี เมื่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรามันเนื่องด้วยผู้อื่นแล้วอย่างนี้ เราก็มีโอกาสได้ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ นั่นเลย ไม่ต้องไปทำปาณาติบาตอทินนา กาเมมุสาสุราอะไรหมดนั้น เราก็เว้นกันมาแล้วนี่นั่นเนี่ย พรหมจริยาหมดนั้นนะเราก็เว้นกันมาแล้ว แล้วอย่างนี้นี่ ยังจะทำความสงบใจไม่ได้นี่ มันก็นับว่า เป็นกรรมเป็นเวร พอสมควรทีเดียวอะ ในเมื่อทุกคนมาคำนึงถึงความ ประพฤติความเป็นอยู่ของเราแต่ละวันละวันนะ ไม่ได้ทำบาปอะไรอ่ะ จะเป็นทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี ทางกายก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม หรือไม่ประพฤติอสัตธรรม ทางวาจาก็ไม่ได้พูด ปด ไม่ได้พูดส่อเสียดไม่ได้พูดคำหยาบ ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อเลวไหล อะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องต่างคนก็รักษาวาจาของตนไว้ ก็อย่างที่แนะนำมานั่นนะ ถ้าไม่จำเป็นแล้วไม่พูดเลยนิ่งอยู่ดีกว่า อย่างนี้แหละ อย่าไปแส่หาเรื่องพูดนู่นคุยนี่ ฟื้นเอาเรื่องหลังเรื่องเก่านู่นมาว่ากัน ปรารภถึงเรื่องอนาคตนู่น มาพูดกัน ไอ้อย่างนี้นี่มัน ทำใจให้ฟุ้งซ่านแหละ มันสงบลงไม่ได้ เพราะวาจาที่พูดออกมานั้นมันส่อแสดงถึงอุปาทาน ใจมันยึดมั่นในอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคต เมื่อมันยึดมั่นไว้มากๆเขานะมันก็ รบกวนจิตใจนี่ อัดอั้นในแบบนี้นะนั่นเนี่ย มันก็อยากระบายออกแหละอารมณ์ที่มันขังอยู่ในใจมากๆเข้า มันก็หาเพื่อน สักคนหนึ่งได้แล้วก็ระบายอารมณ์หมู่นั้นออกมา อย่างนี้แหละ เมื่อระบายออกไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งฟุ้งไปเท่านั้น นี่ เพราะฉะนั้นการรักษาวาจานี่เท่ากับว่ารักษาใจ นั่นแหละ เมื่อรักษาใจได้แล้วมันก็รักษากายรักษาวาจาได้ เหมือนกันนะ รักษาใจไม่ได้แล้วก็รักษาไม่ได้ทุกอย่างเลย ใจดวงนี้มันก็ต้องฉลาด ต้องฝึกให้มันฉลาด ให้มันรู้จักว่าสิ่งที่ควรหรือไม่ควร นี่ มันมี ในโลกอันนี้นะ ว่าสิ่งบางอย่าง ควรบางอย่างไม่ควรทำไม่ควรพูด การรักษาศีล ศีลจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยสมาธิ อาศัยปัญญา นั่น ถ้ามีแต่รักษาศีลเฉยๆไม่ทำใจให้เป็นสมาธิ ไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เช่นนี้ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ได้ ย่อมเศร้าหมอง อืม เพราะบางคน เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิแล้วมันเผลอสิ มันจิตมันฟุ้งแล้วเผลอพูดผิดพูดพลาดออกไปโดยไม่รู้ตัว อย่างนี้นะ มันก็ทำศีลให้เศร้าหมองขุ่นมัวไป ก็ใน ศีลใน กุศลกรรมบทสิบนั่นนะ นั่นแหละ ท่านถ้าเพียงว่าศีลห้านี่ ท่านก็บัญญัติเพียงห้ามพูดเท็จ พูดคำไม่จริง เท่านั้น แต่ถ้าพูดถึงศีลใน กุศลกรรมบทสิบแล้ว ก็ห้ามพูดเท็จ ห้ามพูดส่อเสียดยุยง ให้ผู้อื่นแตกร้าวสามัคคีกันทะเลาะวิวาทกัน ห้ามห้ามพูดคำหยาบคายต่อกันและกัน ห้ามพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ นั่นแหละ การที่บุคคลจะ รู้ได้ว่าพูดอย่างไรถึงเป็นประโยชน์พูดอย่างไรไม่เป็นประโยชน์นี่ มันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาอีกแหละนี่นะ เรียกว่า ข้อปฏิบัติเหล่านี้นะมันเกี่ยวเนื่องกัน ไม่ใช่เป็นคนละอันกันมันสัมพันธ์กัน เมื่อจิตมันมีปัญญามันฉลาดแล้วมันก็รู้จัก ว่าเรื่องนี้ควรพูด ถ้าพูดแล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง แล้วเหมือนนึก เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ขึ้นมาแล้วพิจารณาด้วยปัญญา ก็เห็นแจ้งว่าเรื่องนี้ไม่ควรพูด ถ้าขืนพูดไปแล้วมันก็ทำกระทบกระทั่งคนอื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไป มันรู้ด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็ไม่พูดนะ นั่นแหละก็จึงว่าการที่ศีลมันจะบริสุทธิ์ได้จริงจัง มันก็ยังอยู่ที่ปัญญานั่นแหละ อยู่ที่สมาธิอยู่ที่ปัญญา ท่านจึงเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ทำทั้งสามอย่างนี้ถ้อยที่ถ้อย อาศัยกันสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราต้องเข้าใจไว้ ผู้เรื่องสมาธินี่นะเป็นนว่าสำคัญมากทีเดียว ผู้ที่ใจเลื่อนลอยแล้วนะ แน่นอนแหละ การทำการพูดอะไรก็มักจะผิดจะพลาดไป โดยไม่รู้ตัว นี่ ผู้ที่มีสมาธิจิตอยู่ จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีอย่างนี้ มันย่อมรู้ตัวเสมอไปว่าตนพูดอะไรตนจะพูดอะไร ตนจะทำอะไร ควรหรือไม่ควรผิดหรือถูก นี่มันรู้ตัวได้ คนมีสมาสมาธิจิตอยู่นะ นั่นแหละ คนธรรมดาสามัญไม่ได้ บำเพ็ญสมาธิภาวนาแล้ว พอคิดได้อย่างไรแล้วก็พูดออกไปเลย ผิดหรือถูกก็ไม่รู้ เพราะว่า จิตที่ไม่เป็นสมาธิแล้วมันเป็นธาตุของตัณหา เป็นธาตุของอวิชชาก็ไม่รู้ ดังนั้นมันจึงทำไปพูดไป ผิดบ้างถูกบ้างไปอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยังได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นปฏิบัติ กายวาจาใจของตนให้ตรงไปตามศีลตามสมาธิตามปัญญา นี่ ไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช ก็ก็ต้องปฏิบัติเช่นนี้เหมือนกันนะ เรื่องการปฏิบัติกายวาจาใจแล้ว อันเดียวกันนะข้อปฏิบัติอย่างเดียวกัน ต่างแต่ว่าใครจะมีเวลามี โอกาสได้ปฏิบัติ มากเท่าไรน้อยเท่าไร เท่านั้นแหละ แต่สำหรับคฤหัสถ์แล้ว การปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี้ ก็นับว่ามีน้อย เพราะมันไปส่งใจไปกับหน้าที่การงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพนั่น มากต่อมาก นี่แหละ การที่จะมาทำใจให้สงบสำรวมใจ ให้สงบ เมื่อใจสงบแล้วจะรักษาความสงบใจอันนั้นให้สม่ำเสมอไป ให้ได้อย่างนี้มันยาก เป็นคฤหัสถ์ แต่ก็ไม่เหลือวิสัย ก็ได้บ้างเสียบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่า เราต้องคำนึงเสมอว่า จะให้มันได้ดีนั่นนะมากกว่ามันเสีย ต้องตั้งเป้าหมายลงไว้อย่างนั้น การประพฤติปฏิบัติ สำหรับผู้ครองเรือน สำหรับที่เป็นนักบวชแล้วนี่ มันต้องพยายามให้ดีตลอดไปเลย เพราะมีโอกาสเต็มที่ เราไม่ได้ยุ่งยากอะไรต่ออะไร หลีกเล่นอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้นะ ไม่มีเรื่องอะไรมารบกวนเลย อย่างนี้มันก็มีโอกาสเวลาสำรวมกายวาจาใจได้เต็มที่เลยฮะ ดังนั้นอย่าพากันละโอกาสนี้ให้มันล่วงไปเสียเปล่าๆ ต้อง ทำความเพียร ประคองจิตของตนให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอไป ให้ได้ แต่ถ้าหากว่ามัน เผลอ มันคิดปรุงแต่งไป ในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ พอรู้ตัวแล้วก็รีบสำรวมจิตทันที กำหนดละอารมณ์อันนั้นทันที มันต้องอย่างนั้นจึงเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าตนเผลอไปแล้วก็ปล่อยเผลอเรื่อยไป ให้มันคิดมันปรุงมันแต่งไปจนเดือดเดือดร้อนใจขึ้นมาหนู ไอ้อย่างนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ปล่อยให้กิเลสตัณหามันรบกวนจิตใจ ใจอ่อนไหวไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาเรื่อยไป มันก็เป็นทุกข์แล้ว มันก็เดือดร้อนกันแหละ เป็นอย่างนั้น จะเป็นนักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ตามแหละ การรักษาจิตใจนี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนเลย สำหรับผู้ต้องการสันติสุขอย่างที่ว่ามาแต่เบื้องต้นนั่นแหละ ผู้ที่ต้องการความสุขอันเกิดจากความสงบแล้ว เราจะต้อง ตามรักษาจิตตัวเองนี่ไปตลอดเวลาเลย ไม่ปล่อยให้จิตนี่มันไปหลงยึดเอา อารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายน่าเสียใจ อารมณ์ที่น่าให้โกรธเกลียดต่างๆนานาหมู่นี้นะ ไม่ให้ใจมันไปยึดอารมณ์เหล่านี้ไว้ภายใน นี่เราต้องตามรักษาจิต ไม่ให้มันยึดถืออย่างที่ว่านี่แหละ เสมอไป ถ้ามันเผลอรู้ตัวแล้วกำหนดละทันที นี่มันต้องอย่างนั้น อันจะไม่ให้เผลอเสียเลยไม่ได้ดอกผู้ที่ยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แล้วนั้นจะไม่ให้เผลอนั้นไม่ได้ ต้องมีเผลอ แต่ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเราต้องตั้งใจไว้เสมอว่า เอาละเราจะให้เผลอน้อยที่สุดอย่างนี้นะ ถ้าเผลอไปแล้วรู้ตัวจะรีบกำหนดใจละทันที อารมณ์ภายนอกที่หลงไปยึดไปถือไว้นั้นนะ จะไม่ยึดถือมันไปนมนาน นี่ตั้งใจลงไว้อย่างนี้ ผู้ปฏิบัติธรรม สำหรับเป็นนักบวชแล้วนับว่ามีโอกาสมากกว่าผู้ครองเรือนอย่างที่ว่านั่นแหละ เพราะไม่มีเรื่องที่จะใช้ความคิด ไปหาเงินหาทองเข้าของอะไร ภายนอกนั่น ไม่มี แต่สำหรับเป็นคฤหัสถ์นั้นนะ ถึงแม้ว่าจะใช้ความคิดอ่าน ทำการงานหาเงินทองเข้าของอะไร มันก็ไม่เป็นบาปเป็นโทษหรอกความจริงนะ ถ้าผู้ที่มีสมาธิจิตอยู่แล้ว ก็จะใช้ความคิดอันนั้นคิด อ่านการงานต่างๆไปมันก็มองเห็น ลู่ทางของการงานอันนั้นได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคนมีใจตั้งมั่นแล้ว พิจารณาอะไรมันก็เห็นแจ้งไปอันนั้น เว้นเสียแต่อย่าให้มันวิตกไปในทางบาปอกุศล นั่นแหละ เรื่องใดมันเป็นเรื่องบาปเรื่อง โทษ แล้วนั่นก็ห้ามจิตได้ ไม่ให้มันวิตกไม่ให้มันวิจารไป ในเรื่องบาปเรื่องโทษต่างๆโดยเฉพาะ โกรธใครมาแล้วไม่พอใจกับใครมาแล้วก็เอามาคิดมา วิจารณ์อยู่นั่น พอคิดเท่าไรวิจารณ์เท่าไรความโกรธนั้นมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้น นั่นแหละมนุษย์เราที่มันจะเบียดเบียนกันได้ ทำลายล้างผลาญชีวิตของกันและกันได้ เมื่อมันโกรธกันมาแล้วมันไปยึดเอาเรื่องความไม่ดีของ ผู้นั้นมาวิจารณ์ ไม่หยุดไม่หย่อนความโกรธมันก็หนาแน่นขึ้นก็ไป เรื่อยๆในที่สุดก็ตัดสินลง ไป หาทางทำลายล้างผลาญผู้นั้นจนได้ อืม มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าผู้ใดรู้ตัวว่า ความโกรธเกลียดซึ่งกันและกันอย่างนี้มันเป็นอกุศลกรรม เป็นกรรมเป็นเวรอย่างนี้เลย ไม่ควร เพราะว่าตนนั้นไม่ต้องการ กรรมเวรอันชั่วร้ายตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปในสงสารนี้ ไปถึงแม้จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายไปในสงสารนี้ก็อย่าให้มีกรรมมีเวร ติดตามไปก่อทุกข์ก่อยากให้ นี่มันต้องตั้ง เป้าหมายไว้อย่างนี้ก่อน คนเรานะ แต่ส่วนมากไม่ได้คิดอย่างนี้นะไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างว่านี่นะ นั่นนะ เพราะฉะนั้นมันจึงโกรธมันจึงผูกโกรธไว้ ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง ถ้าผู้ใดมัน เห็นโทษแห่งความโกรธอย่างที่ว่ามาแล้วนี่นะ มันก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราจักไม่โกรธ แม้ว่าพลั้งเผลอโกรธขึ้นมาเราจักไม่ยึดถือความโกรธนั้นไว้ เราจักละมันทันที เราจักเจริญเมตตาขึ้นแทนความโกรธ ถ้าเรา ผู้ใดตั้งใจว่าอย่างว่านี่แล้ว แน่นอนแหละความโกรธนั้นมันก็ ลุกลามให้ใหญ่โตไปไม่ได้เลย มันก็ไม่มีกำลังแล้วมันนี้ มันก็อ่อนกำลังลงในความโกรธนั้น เพราะว่าใจไม่ส่งเสริมมัน ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีใจเป็นใหญ่อย่างที่เคยพูดให้ฟังมาบ่อยๆ บุญก็ดีบาปก็ดี ใจเป็นผู้ตัดสินสร้างมันขึ้นมา ถ้าใจไม่ตัดสินสร้างสิ่งใดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นไม่มี นี่เราต้องมองดูจิตตัวเอง ดังนั้นเมื่อผู้ใด มีสมาธิจิตตามรักษาจิตตัวเอง ให้เป็นปกติอยู่เสมอๆไป เช่นนี้แล้วมันก็ไม่ได้สร้างอกุศล กรรมให้เกิดขึ้นในใจ ใจที่ตั้งมั่นใจที่สงบเนี่ย มันก็สร้างตั้งแต่กุศลกรรม ให้เกิดขึ้นในใจ สร้างแต่เมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาธรรมอุเบกขาธรรม ขึ้นในใจ เป็นอย่างนั้น คุณธรรมสี่ประการนี้นะ ย่อมเป็นเครื่องอยู่ของจิตใจผู้ ทรงไว้ซึ่งบุญกุศล ผู้ที่จะรักษาบุญกุศลไว้ในใจได้ ก็ต้องมีคุณธรรมสี่อย่างนี้อยู่ในใจ จึงจะรักษาบุญกุศลนี้ไว้ได้ ต้องให้เข้าใจ ก็เมื่อทำอะไรพูดอะไรไปกับใครที่ไหน เมื่อไร ไม่เป็นไปดัง ความต้องการปรารถนาแล้ว ก็วางอุเบกขาลงให้ได้ ไม่ต้องไปเมาเสียใจโกรธเกลียด บุคคลผู้ที่ทำตนให้ผิดหวังนั่นนั่นต่อไป นี่ นี่แหละ เมื่อวางอุเบกขาลงได้อย่างนั้น กุศลมันก็ไม่เสื่อม เพราะความโกรธมันไม่ได้เกิดขึ้นในใจ ถ้าไปปล่อยให้ความโกรธมันเกิดขึ้นในใจอย่างนั้นแล้ว มันก็เผาบุญกุศลที่ตนทำมาเหล่านั้นให้ เสื่อมไป